ทคนิคสำคัญทำยังไงที่จะดึงคู่ดึงผู้ชายให้เข้าใกล้คุณมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะกำลังแต่งงานหรือว่าเพิ่งอยู่ด้วยกันคบหากัน สิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ครูกับสามีเนี่ยอยู่ด้วยกันมาถึง 27 ปี นั่นก็คือต้องมีอะไรที่เชื่อมกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันได้สม่ำเสมอ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังทำอาหารทำสวน ปั่นจักรยานใด ๆ ก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่คุณสองคนเนี่ยมาทำร่วมกันได้ อันนี้อย่าให้ขาดนะคะ เราทุกคนต่างมีโลกส่วนตัวเรามีสิ่งที่ชอบส่วนตัวเขาชอบแบบนึงเราชอบแบบนึง แต่อย่าลืมโลกตรงกลาง ซึ่งเป็นโลกของเรานะคะ ครูสอนลูกศิษย์เสมอว่าในชีวิตคู่เนี่ยเรามีอยู่ 3 โลก คือโลกของฉัน โลกของเธอ และตรงกลางคือโลกของเรา เพราะฉะนั้นอย่าลืมโลกของเรามันต้องมีสิ่งที่เราสองคนเนี่ยทำร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นโจทย์คือทำยังไงคะผู้ชายติดเกม สามีติดเกม อยากให้สามีหันมาสนใจเรามากขึ้น ครูให้หนึ่งวิธีนะคะในคลิปนี้ก็คือหากิจกรรมที่เราสองคนชอบแล้วก็ทำร่วมกันได้นะคะ เช่นดูหนังดูซีรีส์ต่างๆ ซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าอุ้ยชอบไม่เหมือนกัน มันจะไม่มีเรื่องไหนที่เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะดูด้วยกันไม่ได้ มันต้องมีค่ะนะคะ แล้วเรื่องที่เบาที่สุดนะคะ คือเรื่องตลก ไม่มีใครไม่ชอบเรื่องตลก มันต้องมีสักเรื่องที่เสิร์ฟเหมาะสมกับคุณสองคน ยกตัวอย่างช่วงนี้ครูกับสามีนี่ก็ติดซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อว่าStranger Things นะคะ ซึ่งเป็นหนังสัตว์ประหลาด จริงๆแล้วครูก็ไม่ชอบอะไรที่มันน่ากลัวนะคะ แต่มันพอดีมันมีเด็กนะ เด็กมันก็น่ารักมาก แล้วก็ทำให้เรื่องมันน่าติดตาม มันเลยทำให้เราสองคนได้มาใกล้กันมากขึ้น เหมือนมีนัดที่เราจะอยู่ใกล้กัน แล้วก็มีบทสนทนาที่ไปในทางเดียวกัน มันก็เชื่อมเราสองคนใกล้กันตลอดเวลาสม่ำเสมอนะคะ แล้วมันจะเป็นเหมือนการเดินทางของคุณสองคนว่ามันถึงไหนแล้วไปที่ไหนก็ตามเนี่ย เราก็อยากจะมานัดกันที่จะดูเรื่องนั้นต่อ เราใช้เวลาร่วมกันโดยไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ใกล้กันมากขึ้น มันเป็นการเดินทางที่ในแต่ละวันมันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะในสตอรี่ในหนังเนี่ยมันมีอะไรที่ตื่นเต้นมันมีอะไรที่น่าติดตาม เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราได้สร้างได้เดินทางร่วมกัน เพราะบางคนชอบกีฬาชอบออกกำลังกาย อาจจะไปวิ่งร่วมกันหาโอกาสที่จะไปวิ่งร่วมกัน ทุกกิจกรรมค่ะมันจะหาจุดกลางได้ ถ้าเราตั้งเป้าที่จะมีสิ่งที่ทำร่วมกันเสมอเนี่ยหนทางมันจะมาถ้าเราตั้งเป้าไว้ ก็ตั้งเป้ายิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะครูขออวยพร ใครที่สนใจอยากจะได้คัมภีร์ชีวิตคู่ยิ่งอยู่ยิ่งรัก รับราคาพิเศษลงเรียนในคลิปนี้ได้เลย ด้วยรักนะคะทุกคน บ๊ายบาย